จังหวัดน่าน อ๋อ ใครไปแอ่วเหมือนกันนะน่านอะ เอาไหม อยากได้ไหม อยากได้ขึ้นมาเอาเชียงใหม่เลยค่ะ คนเชียงใหม่ผิวขาวสวย ไม่ขาว ไม่ขาว มีเป็นคนไม่ขาว มีเป็นคน อย่ากัดกางเกง เป็นคนผิวสองสี กินอะไรถึงสวยครับ ก็ กินข้าว <laughs> ไม่สวย ไม่สวย อันเนี้ยตานี่บวม ไม่สบาย หน้าบวมไม่สบาย มากะ เอามาส่งลวดแอวหน้า ตั้งมามีไอ้ ใครได้ก็มาเอาคนเดียว สวยมากๆ ขอบคุณค่ะ จะแต้จะเล่นก็ ชมไปแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวจะไปละ เดี๋ยวเข้ามาไลฟ์ใหม่ เข้ามาดูกันเนอะ นะครับ ไปละ เดี๋ยว บอกบอกบายบายหน่อยก็ได้ บอกบายบายหน่อย จะได้ชื่นใจ จะได้มีกำลังใจเข้ามาไลฟ์แฮม ฮ่าฮ่าไปกินข้าวได้แล้ว บายบายบาย บาย พรุ่งนี้ไม่ลืม โอเคค่ะ บายบาย ฮีน่ารักกันทุกคนเลยอะ น่ารักกันทุกคนเลย อย่างนี้ไม่ให้เข้ามาไลฟ์หาได้ไง บายจ้ะ โอ้ยพี่คนนี้หายไปนานเลย ไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเผื่อ ตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆ ตอนเย็นไม่รู้ว่าจะมีเวลาไหมอ่ะ เขาทำงานห้าโมงครึ่งอ่ะ อืม ถ้ามีก็จะไลฟ์ ถ้าไม่มีก็ไม่ไลฟ์นะ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ นะ โอเค ไปแล้ว ไป จบ